สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะแต้มรวมนะคะส่งตัวบนเทียบชนสี่สูตรนะคะแล้วก็แต้มดับนะคะ ก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ แต้มรวมนะคะสองตัวบนนะคะเทียบชนนะคะ สี่สูตรนะคะ จะมีแบบอ่าหกตัวนะคะสามสูตรนะคะแล้วก็แบบเจ็ดตัวนะคะ อีกหนึ่งสูตรนะคะรวมทั้งหมดเป็นสี่สูตรนะคะแอดเลือกมาเป็นแต้มระยะยาวให้กับสมาชิกนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะเริ่มจากสูตรที่หนึ่งนะคะสถิติห้าสิบหกงวดนะคะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออกห้าเก้าเจ็ดนะคะแต้มสองตัวบนนะคะก็คือเราจะใช้นะคะหลักสิบกับหลักหน่วยบวกกันแบบนี้นะคะเก้าบวกเจ็ดเท่ากับหกแต้มอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้เด่นที่แต้มเก้าหนึ่งสองสี่ห้าหกนะคะแต้มหกนะคะเสร็จแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเราได้ที่แต้มเจ็ดเก้าศูนย์สองสามสี่นะคะผลรางวัลออกมาที่ห้าเก้าสามนะคะเข้ามานะคะที่แต้มสอง สูตรเราจะใช้นะคะหลักหมื่น หลักพันสิบบนสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งห้าครั้ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกแปดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเท่ากับหก หกบวกแปดเท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสี่ สี่บวกหก เท่ากับศูนย์นะคะ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งนะคะเท่ากับเจ็ดนะคะเราจะได้นะแต้มรวมสองตัวบนนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะศูนย์ สอง สาม ห้า หก เจ็ด เสร็จแล้วนะคะเราไปดูสูตรที่สองกันนะคะสูตรที่สองสถิตินะคะห้าสิบสามงวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกหกหนึ่งแปดนะคะเด่นแต้มสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งนะคะ เข้ามานะคะที่แต้มเก้า งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่แต้มหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดเก้านะคะผลรางวัลออกมาที่ ห้าเก้าสามนะคะเข้ามาที่แต้มสอง สูตรเราจะใช้นะคะหลักหมื่นหลักพันสองครั้ง ร้อยบนสี่ครั้งสิบล่างสามครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สอง สามบวกศูนย์เท่ากับสามสามบวกศูนย์เท่ากับสามสามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสี่สี่บวกสี่เท่ากับแปดแปดบวกสองเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปดแปดบวกสามเท่ากับหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกสองเท่ากับสี่สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกหกบวกสองนะคะเท่ากับแปดนะคะ เราจะได้นะคะแต้มรวมสองตัวบนนะคะในสูตรที่สองนะคะแต้มหนึ่งสองสี่ห้าหกแปดนะคะ เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรที่สามนะคะสูตรที่สามสถิตินะคะห้าสิบงวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์หนึ่งสองนะคะเด่นแต้มสองสามสี่หกเจ็ดแปดนะคะ เข้ามาที่แต้มสาม งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่แต้มเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามนะคะผลรางวัลออกมาที่ห้าเก้าสามนะคะ เข้ามาที่แต้มสอง สูตรเราจะใช้นะคะหลักหมื่นร้อยบนหน่วยบนสามครั้ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สอง สิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองสามครั้งและบวกค่าครั้งที่แปด สามบวกห้าเท่ากับแปดแปดบวกเก้าเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกเก้าเท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสองสองบวกสี่เท่ากับหกหกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกเจ็ดเท่ากับห้าห้าบวกเก้าเท่ากับสี่สี่บวกแปด เท่ากับสองนะคะ สองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่สี่บวกสอง เท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดค่ะเราจะได้นะแต้มรวมสองตัวบนในสูตรที่สามนะคะแต้มสองสามสี่หกเจ็ดแปด เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรที่สามนะคะสูตรที่สามเนี่ยเป็นสูตรแบบนะคะแต้มเจ็ดตัวนะคะซึ่งถือว่าเป็นสถิตินะคะที่เดินยาวที่สุดนะตอนนี้นะคะแปดสิบเอ็ดงวดนะคะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเจ็ดตัวนะคะถ้าเดิน อย่างยาวนะคะก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบงวดนะคะเจ็ดสิบกว่างวดประมาณนั้นนะคะแต่ว่าสูตรนี้เนี่ย ยาวไปถึงแปดสิบเอ็ดงวดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกสามศูนย์เจ็ดนะคะเด่นที่แต้มศูนย์หนึ่งสองสามห้าเจ็ดแปดนะคะเข้ามาที่แต้มเจ็ด งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่แต้มเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสี่ห้านะคะผลรางวัลออกมาที่ห้าเก้าสามนะคะ เข้ามานะคะที่แต้มสอง สูตรเราจะใช้นะคะหลัก แสนหลักหมื่นหลักพันหน่วยบนสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้ง สิบหน้าครั้งที่สองสี่ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งห้าบวกสามเท่ากับแปดแปดบวกศูนย์เท่ากับแปดแปดบวกหกเท่ากับสี่สี่บวกสองเท่ากับหกหกบวกเจ็ดเท่ากับสามสามบวกสี่เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกแปดนะคะเท่ากับห้านะคะ ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามเราจะได้นะคะแต้มรวมสองตัวบนนะคะในสูตรที่สี่นะคะแต้มห้าหกเจ็ดแปดศูนย์สองสาม ของเราเนี่ยมีให้ดูอย่างชัดเจนนะคะว่าเดินจริงนะคะว่าเดินจริงนะคะ ฉะนั้นนะคะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่นะคะว่าสูตรที่เลือกมาเนี่ยอาจะไปตรงกับกองสลากไหมนะคะถ้าเพื่อนๆยังไม่มั่นใจนะคะในงวดนี้ที่แอดลงให้เป็นงวดแรกนะคะก็ดูไปก่อนก็ได้นะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำการเทียบชนกันนะคะ ห้าหกเจ็ด แปดศูนย์สองสาม สองสามสี่หกเจ็ดแปด หนึ่งสองสี่ห้าหกแปด ศูนย์สองสามห้าหกเจ็ดนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำการเทียบชนกันนะคะ ศูนย์นะคะศูนย์มีสองสูตรนะคะ สอง สามมีสามสูตรนะคะห้า มีสามสูตรนะคะ หก เจ็ดมีสามสูตรนะคะสี่มีสองสูตรนะคะแล้วก็แปดนะคะ ตัวที่ชนกันนะคะ สี่สูตรนะคะก็คือ สองกับหกนะคะส่วนตัวที่ชนสามสูตรนะคะจะมีที่ สาม ห้า เจ็ดนะคะแล้วก็แปดนะคะก็ อ่า ยังเยอะนะคะตัวที่ชนสามสูตรนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูแต้มดับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะเดี๋ยวเรามา ค่อยมาคัดนะคะตัวเด่นกับตัวรองอีกทีหนึ่งนะคะ แต้มดับนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะดับเกินสองปีนะคะสมาชิกบางคนอาจจะสงสัยนะคะที่แอดเขียนนะคะดับถึงนะคะอย่างสูตรแรกเนี่ยดับมาแล้วนะคะสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดงวดเนี่ยดับแล้วเคยหลุดไหมนะคะต้องบอกว่านะคะ ดับยังไม่เคยหลุดนะคะสูตรที่แอดใช้นะคะก็คือยังไม่เคยหลุดนะคะยังดับอยู่นะคะแต่ว่าอ่างวดนี้เนี่ยงวดที่เราจะใช้นะคะสิบหกมิถุนายนสองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะจะยังดับต่อไหมเนี่ยสูตรยังเดินต่อไหมเนี่ยเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะดับมาแล้วนะคะสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดงวด สูตรเราใช้หลักหมื่นสามครั้งหลักพันร้อยบนสองครั้งสิบบนหน่วยบน ร้อยหน้าครั้งที่สองสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่หนึ่ง เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสอง สองบวกแปดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งดับที่แต้มหนึ่งนะคะสูตรที่สองดับมาแล้วนะคะสองร้อยสามสิบหกงวดสูตรเราใช้หลักหมื่นห้าครั้งหน่วยบน สามครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่สองสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หนึ่ง ห้าบวกเก้าเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกแปดเท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งนะคะ เท่ากับเก้านะคะดับที่แต้มเก้า สูตรที่สามนะคะดับมาแล้วสองร้อยหกสิบสามงวดสูตรเราใช้หลักหมื่นสองครั้งร้อยบนสิบบนสองครั้งหน่วยบน สิบ หน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองหกครั้งหน่วยท้าย ครั้งที่สอง หกบวกห้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกแปดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่ เท่ากับห้านะคะดับที่แต้มห้า สูตรที่สี่นะคะดับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาแบบนี้นะคะเผื่อว่าจะแคปได้นะ สูตรที่สี่ดับมาแล้วสองร้อยสี่สิบสองงวดนะคะ ใช้หลักพันนะสี่ครั้งร้อยบนสิบบนสิบล่างหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่สาม ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหก เท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามนะคะเท่ากับสามนะคะ ดับที่สาม สูตรที่ห้านะคะดับมาแล้วสองร้อยสี่สิบแปดงวด สูตรเราจะใช้นะคะ หลักหมื่นสองครั้งหลักพันหน่วยบนสิบล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง สิบหน้าครั้งที่สองสี่ครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สาม หกบวกศูนย์เท่ากับหกหกบวกสามเท่ากับเก้าเก้าบวกสี่เท่ากับสามสามบวกแปดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเก้าบวกสี่ เท่ากับสามสามบวกสามเท่ากับหกหกบวกเจ็ดเท่ากับสามสามบวกสามเท่ากับหกหกบวกสามนะเท่ากับเก้านะคะดับที่เก้านะคะ ครบแล้วนะคะทั้งห้าสูตรนะคะได้ดับที่แต้มหนึ่งแต้มเก้าแต้มห้าแต้มสามแต้มเก้านะคะ ดับแต้มหนึ่ง แต้มห้า แต้มสามแต้มเก้านะคะเราได้แต้มดับในงวดนี้นะคะ สี่แต้มนะคะ สี่แต้มก็คือสี่สิบตัวนะคะ จากหนึ่งร้อยตัวนะคะ ดับที่แต้มหนึ่งห้าสามเก้านะคะสำหรับดับแต้มรวมสองตัวบนนะในงวดประจำวันที่สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะถ้าแต้มดับนะไปชนกับตัวเลขที่เพื่อนชอบนะคะแต้มที่เพื่อนชอบนะไม่ต้องตัดทิ้งนะคะไม่ต้องวิตกกังวลนะคะให้เลือกเล่นไปนะคะเสร็จแล้วนะที่เราทำการเทียบชนเมื่อกี้นี้นะคะ แต้มสองกับแต้มหกนะคะไม่ได้ติดแต้มดับนะคะก็ฉะนั้นนะคะก็จะเป็นแต้มเด่นในงวดนี้นะคะ ก็คือแต้มสองกับแต้มหก ส่วนแต้มรองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต้มสามนะคะกับแต้มห้านะคะก็ติดแต้มดับนะคะฉะนั้นแต้มรองนะคะก็จะเป็นแต้ม เจ็ดกับแต้มแปดนะคะ สรุปนะคะแต้มรวมสองตัวบนนะคะเทียบชนนะคะสี่สูตรนะคะ แอดให้แต้มเด่นในงวดนี้นะคะก็คือแต้มสองกับแต้มหกนะคะส่วนแต้มรองนะคะคือแต้มเจ็ดกับแต้มแปดนะคะในงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ แต้มสองนะคะจะมีที่ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า ห้า เจ็ด หก หก แปด สี่แต้มหกจะมีที่ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง สี่ สาม สาม เจ็ด เก้า แปด แปด แต้มแปดจะมีที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง หก ห้า สาม สี่ สี่ เก้า เก้าแต้มเจ็ดจะมีที่ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก สอง ห้า สาม สี่ แปด เก้านะคะเพื่อนๆนะคะชอบแต้มไหนนะคะลองเลือกนะคะวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ